เด็กๆจ๋าคืนนี้มีนิทานเรื่องโปรดมาเล่าให้ฟังด้วยนะ เรื่องนี้มีชื่อว่า แสงเทียนแห่งความหวังของหนูน้อยไม้ขีดไฟ มานอนฟังกันสบายๆเลยนะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในคืนที่หนาวเยือกที่สุดของปีเลยล่ะ หิมะขาวๆนุ่มๆกำลังโปรยปรายลงมาเบาๆ ในเมืองที่สว่างไสวไปด้วยแสงไฟสวยงาม มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งชื่อว่ามาลี เธอกำลังเดินอยู่คนเดียว ท่ามกลางความหนาวเหน็บ มาลีเดินไปตามถนนที่เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับจากบ้านหลังใหญ่ ๆ ได้ยินเสียงหัวเราะดังออกมาจากข้างใน ทุกคนกำลังมีความสุขกันมากเลย แต่ไม่มีใครหันมามองไม้ขีดไฟในตะกร้าของเธอเลยสักคน มาลีหนาวจนตัวสั่นไปหมด แต่ก็ยังพยายามตะโกนด้วยเสียงเล็กๆว่า ไม้ขีดไฟจ้า ไม้ขีดไฟให้ความสว่างและความอบอุ่นนะจ้า ด้วยความที่หนาวจนโอ้ทนไม่ไหวแล้ว มาลีก็เลยแอบไปนั่งหลบอยู่ตรงมุมกำแพงเล็กๆ เธอมองไปที่ตะกร้าไม้ขีดของเธอ แล้วก็ค่อยๆหยิบมันขึ้นมาหนึ่งก้าน แค่ก้านเดียวก็ยังดีนะ เผื่อมันจะช่วยให้อุ่นขึ้นมาได้บ้าง แล้วเธอก็จุดมันขึ้นมาพรึบ แสงสว่างเล็กๆ ส่องไปรอบๆตัวเธอ ขับไล่ความมืดและความหนาวเย็นออกไป แล้วในแสงอุ่นๆนั่นเอง เด็กๆรู้ไหมว่าเธอเห็นอะไร เธอเห็นใบหน้าที่เธอคิดถึงที่สุดเลยล่ะ ในเปลวไฟนั้น เธอเห็นใบหน้าของคุณยายที่แสนใจดี คุณยายกำลังยิ้มให้เธออย่างอบอุ่น แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆด้วยความรักว่า หลานรักของยาย ไม่ต้องกลัวความหนาวหรือความเหงานะ หนูรู้ไหม หนูมีความหวังและความดีอยู่ในใจเสมอเลยนะลูก พอได้ยินแบบนั้นนะ โอ้โห ในใจของมาลีก็รู้สึกอุ่นวาบขึ้นมาทันทีเลยล่ะ เธอรู้สึกดีขึ้นมากๆ แล้วก็ตัดสินใจจุดไม้ขีดไฟก้านที่สองขึ้นมา แล้วก็พรึบแสงสว่างก็วาบขึ้นมาอีกครั้ง แล้วคราวนี้ล่ะ ภาพที่เธอเห็นน่ะ ยิ่งสวยงามเข้าไปใหญ่เลย เธอเห็นภาพของเด็กๆ กลุ่มหนึ่งกำลังวิ่งเล่นหัวเราะกันอย่างมีความสุขเลย พวกเขาไม่มีของเล่นราคาแพงๆหรอกนะ แต่กลับแบ่งของเล่นชิ้นเล็ก ๆ ให้กันเล่นอย่างสนุกสนาน แล้วเสียงของคุณยายก็ดังขึ้นมาอีกครั้งอย่างอ่อนโยนว่า เห็นไหมจ้ามาลี ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีของเยอะๆหรอกนะ แต่อยู่ที่การรู้จักแบ่งปันต่างหาก มาลีนะ ยิ้มกว้างเลย เธอรู้สึกมีความสุขไปกับภาพที่เห็นจริง ๆ นะ เธอจึงหยิบไม้ขีดไฟก้านที่3ซึ่งเป็นก้านสุดท้ายขึ้นมา แล้วก็จุดมัน พรึบ โอ้โห แสงไฟครั้งนี้นะ สว่างกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมาเลย คราวนี้เธอเห็นภาพของตัวเองกำลังช่วยคุณป้าข้างบ้านกวาดหิมะที่หน้าบ้าน แล้วคุณป้าก็ยิ้มให้เธออย่างใจดี เสียงของคุณยายกระซิบบอกเธอด้วยความภูมิใจว่า ความดีที่เราทำไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ก็สว่างไสวเหมือนแสงไม้ขีดไฟนี่แหละนะลูก มันจะทำให้หัวใจของคนอื่นอบอุ่น และทำให้โลกนี้สวยงามขึ้นยังไงล่ะจ๊ะ แล้วแสงไฟก้านสุดท้ายก็ค่อยๆ มอดดับลง แสงสว่างหายไป เหลือแค่ความมืด และความหนาวเย็นของค่ำคืนเหมือนเดิม ถึงข้างนอกจะหนาวเหมือนเดิมนะ แต่รู้ไหมข้างในใจของมาลีกลับไม่หนาวอีกต่อไปแล้วล่ะ มันกลับรู้สึกอุ่น แล้วก็มีความสุขมากๆเลย เธอรู้แล้วว่าถึงแม้คืนนี้จะไม่มีอาหารอร่อยๆ หรือที่นอนอุ่นๆ แต่ในใจของเธอมีความหวัง มีความเมตตา แล้วก็มีความดีที่พร้อมจะทำในวันพรุ่งนี้ แล้วเช้าวันใหม่ก็มาถึง เป็นเช้าของวันปีใหม่ด้วยนะ พระอาทิตย์ส่องแสงสีทองอันอบอุ่นลงมา โอ้โหทำให้หิมะสีขาวส่องประกายระยิบระยับไปทั่วทั้งเมืองเลย สวยมากๆ ผู้คนในเมืองที่เดินออกมาเจอมาลีก็แปลกใจมากเลยที่เห็นเธอนั่งยิ้มอยู่ มาลีก็เลยเล่าเรื่องไม้ขีดไฟแห่งความหวังที่เธอเห็นเมื่อคืนให้ทุกคนฟัง พอได้ฟังเรื่องของเธอนะ ทุกคนก็รู้สึกประทับใจมากเลยล่ะ แล้วก็เริ่มหันมาช่วยเหลือเธอ แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นๆด้วย พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความดีเล็กๆน้อยๆนี่แหละที่จะทำให้โลกของเราอบอุ่นขึ้นได้จริง ๆ เป็นยังไงบ้างจ้านิทานเรื่องนี้ สนุกไหม แล้วนิทานเรื่องนี้สอนอะไรเราบ้างนะ เรามาลองคิดตามกันดีกว่าว่าแสงเทียนเล็กๆ จากไม้ขีดไฟของมาลี ให้ข้อคิดดีๆ อะไรกับเราบ้าง ข้อแรกเลยนะ ก็คือคุณค่าของความหวังไงล่ะจ๊ะ เหมือนที่มาลีจุดไม้ขีดไฟเพื่อมองหาสิ่งดีๆ แม้ในเวลาที่ยากลำบาก เราก็ไม่ควรหมดหวังนะ ข้อ 2 ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการมีของเยอะๆ แต่อยู่ที่การรู้จักแบ่งปัน เหมือนที่มาลีเห็นเด็กๆเล่นด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นแหละ และข้อสุดท้ายก็คือ พลังของความใจดี การทำความดีเล็กๆน้อยๆของเรา ก็สามารถสร้างความอบอุ่นในหัวใจของคนอื่น และทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้นได้นะ เอาล่ะ คืนนี้เนี่ยเด็กๆทุกคนก็นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ ขอให้พรุ่งนี้ตื่นมาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง และความเมตตาเหมือนแสงเทียนจากไม้ขีดไฟของหนูน้อยมาลีเลยนะ ว่าแต่อยากฟังนิทานเรื่องอื่นก่อนนอนอีกไหมเอ่ย